อ้าว พาลูกออกมาแล้ว มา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  ลูกสี่ตัว โอ้ย พาลูกออกมาก่อนนี่ จับได้ไหม ลูกยังไม่แข็งแรงนะครับเนี่ย พาลูกออกมาแล้ว มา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  จับไงได้ อ่านี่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  ไข่ยังฟักไม่หมด ไม่มีใครช่วยจับ อ่ะลูกสี่ตัวเอาปล่อย อ่ะ ลองปล่อยไปกับแม่ดูจะรอดไหมเนี่ย อ่ะจับได้แล้วนะครับ ลูกสี่ตัว นั่นดูดิเดินยังเดินเหยียบลูกเลย เอา จะไปใส่น้ำให้ก่อน ไข่ในนี้น่าจะยังฟักไม่หมดนะครับ ไข่เหลือเยอะอยู่ มีไข่เล็กด้วย มีไข่เล็กด้วย เอาไงดีนะ สงสัยต้องไปเปิดตู้ฟักอีกแล้วมั้งนี่ อ่ะเดี๋ยวเอาไปใส่ตู้ฟักนะครับ ก่อนอื่นจะใส่น้ำให้ก่อน นะครับ เพราะดู ยังไม่รู้ว่าใครมีเจ้าลูกจะฟักออกมาอีกหรือเปล่า ไข่เหลือตั้งหลายฟองหนึ่ง สองสามสี่ไข่เหลืออีกตั้งเก้าฟองนะครับ แต่เพิ่งฟักออกมาสี่ก็พาลูกเดินแล้ว เราต้องไปเปิดตู้ฟักใหม่ อาหารเช้ายังไม่ได้ให้นะครับเดี๋ยวไปใส่น้ำก่อน อ่ะ เอาไงดีนะ เอา เงยมาก็นี่โอ้ตรงนี้มาไข่อีกแล้ว โอ้โหจะทำเราไม่ได้สักที คงต้องปล่อยไว้อย่างนี้แหละมั้ง ไปดู แม่ห่านก็ ยังไม่ฟักออกมา ทีนี้ก็มาไข่อีก เอาไงดีนะ เอาเดี๋ยวเอาไข่ไปใส่ตู้ฟักดูสักวันสองวันเนาะ เผื่อเขาจะฟักมามาอีกนะครับ อ๋อไม่ได้ทำอะไรหรอก แม่ห่านน่าจะใกล้ฟักแล้วดูมันมีคุยคุยออกแล้ว กะว่าแม่ห่าน กะว่าให้แม่ห่านฟักแล้วจะทำตรงนี้ใหม่เนี่ย ตอนนี้คงไม่ต้องทำแล้ว ตอนเรียนเมื่อกี้ เมื่อกี้นี่นั่งกินข้าวอยู่ เมื่อกี้นั่งกินข้าวอยู่ก็ กำลังคิดอยู่ว่าจะเอาพวกเนี้ยมาลงในนี้ก่อนแล้วค่อยปล่อยนะครับ เนี่ยกะว่าจะเอาพวกนี้มา มาใส่ในเล้านี้ก่อนแล้วค่อยปล่อยนะครับ เริ่มโตแล้วนะครับ เนี่ย กะว่ากำลังคิดว่าจะจับพวกนี้ยังไง เอาไปปล่อยตรงที่แม่ไก่เมื่อกี้สักสองสามวันนะครับให้เขาจำที่แล้วค่อยปล่อยนะครับ แต่นี่แม่ไก่ ฟักออกมาก่อน ก็ ไม่รู้จะทำไงดี เดี๋ยวต้องเอาไข่ไป อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว จะทำไงดีนะ บางอันก็เบา นี่ตัวนี้ก็เจาะมาแล้ว นี่เสียงตึกๆมาแล้ว เสียงตึกๆมาแล้วครับโอ้ต้องเอาไปใส่ตู้แล้ว นี่ครับ แม่ห่านก็ขู่เหลือเกิน อ่ะ คงต้องเอาไปใส่ตู้ฟักนะครับ ให้ฟักเสร็จแล้วค่อยเอามาให้แม่ไก่ แม่ไก่ก็รีบพาลูกออกเกิน เหลือไข่ตั้งหลายฟอง มีไข่จิ๋วด้วย อ่ะ เดี๋ยวไปใส่ตู้ฟัก เอายังไงดีนะ ต้องใส่ตู้ฟักเลย อ่ะมาถึงตู้ฟักแล้วแต่ว่าตู้ฟักเนี่ย ก็เลิกฟักไปแล้วนะครับนี่เราต้องมาเตรียมใหม่อีกแล้วนะครับเดี๋ยวเตรียมตู้ฟักก่อน ใส่น้ำต่อสายไฟเข้ามานะครับ ต่อไฟเสร็จเรียบร้อย ใส่ไข่เข้าไปแล้ว ส่วนไข่จิ๋วนี่ครับเสียนะครับ เดี๋ยวจะลองฟักดูสักคืนหนึ่งนะครับ หรือสองคืนนะครับ เพราะว่าคืนนี้ต้องเช็คไข่ด้วย ว่าไข่มีเชื้อหรือไม่มีเชื้อนะครับ แต่ตอนนี้เพิ่งกินข้าวยังไม่เสร็จเลยข้าวยังอยู่ในตู้เย็นอยู่เลย มองไม่เห็นพอดีนะครับ เดี๋ยวเอาปลายข้าวไปให้นะครับ ถ้าให้ก็ต้องให้ทั้งหมดนี่แหละครับ ไม่ต้องให้ทั้งหมดนะครับเพราะว่า พวกนี้ยังไม่ได้ให้อาหารเช้านะครับเดี๋ยวอาหารเช้าเป็นต้นกล้วยสับแล้วกันนะครับ ส่วนแม่ไก่ที่อยู่ข้างในเนี่ย แม่ไก่ที่อยู่ข้างในนี้ก็จะเป็น เนี่ยให้ปลายข้าวแล้วกัน นะครับ ให้กินปลาข้าวไปก่อน ลูกยังอ่อนแออยู่นะครับถ้าปล่อยไปนี่เดี๋ยวไม่รอด น่าจะไว้สัก วันสองวันก่อนไม่ใช่วันสองวันนะสองสามวันนะ ถึงจะปล่อยนะครับ ตอนแรกกะว่าจะเอาพวกที่อยู่ข้างในเล้า ที่เห็นเมื่อกี้นะครับไว้ในตรงนี้ สี่ห้าวันแล้วก็จะปล่อยนะครับเพราะว่า รอนานแล้วนะครับ คนนั้นก็โต แม่ห่านก็ยังฟักไม่เสร็จสักทีนะครับ เอาเหลือหน่อยนึงให้พวกข้างใน เอาให้กินแบบนี้ไปก่อนเดี๋ยวค่อยให้ต้นกล้วยสับนะครับมาให้อีกทีหนึ่ง ไปต้องสับต้นกล้วยก่อน เราก็กินข้าวไม่เสร็จแล้วด้วยอ่ะไป เอาละครับค่ำนี้ก็ ลูกไก่ฟักมาหนึ่งตัวนะครับมีเปลือก เดี๋ยวรีบเอาไปให้แม่ไก่เลยแล้วกันนะครับนี่ ต้องรีบเอาไปเพราะว่าเดี๋ยวแม่ไก่จะจำไม่ได้นะครับ เรียบร้อยนะครับให้แม่ไก่กุก ต้องรีบเอามาอย่างนี้ครับ ถ้าช้าเดี๋ยวแม่ไก่จะจำไม่ได้แม่ไก่จะจิกนะครับ เดี๋ยวรอดู เช็คไข่คืนนี้นะครับ ว่ามีไข่เสียหรือเปล่านะครับ ถ้าไข่เสียทั้งหมดก็จะปิดตู้นะครับอ่ะไปก่อนครับเย็นนี้ อาหารเรียบร้อย อิ่มกันหมดแล้วครับ เอาละครับ สำหรับค่ำวันนี้นะครับก็เช็คไข่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นอันว่าปิดตู้ได้แล้วนะครับ เพราะว่าไข่ที่เหลือเนี่ย มีไข่รั่ว เห็นไหมครับเห็นฟองฟอง มีไข่รั่ว แล้วก็ไข่ แบบนี้ ไข่น้ำไข่จิ๋วนี่ไข่น้ำนะครับ นอกนั้นก็จะมีไข่เชื้อตายนะครับ มีไข่เชื้อตายหนึ่งฟองและนอกนั้นก็จะเป็นไข่ ไข่เน่านะครับ เพราะอากาศร้อนเกินไปนี่เองนะครับทำให้ไข่เสียนะครับ ตอนนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับรอลูกไก่ประมาณสัก สองวันให้แข็งแรงก่อนแล้วค่อยเอาออกนะครับ การเอาไข่มาฟักนี่ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ปิดตู้นะครับ ส่วนไข่ก็เอาไปต้มนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ การเช็คไข่ค่ำนี้ถือว่า ไข่เสียนะครับ ฟักได้แค่ฟองเดียวเมื่อตอนเย็นนะครับอ่ะคลิปนี้ ก็ต้องลาเพื่อนๆไปอีกแล้วนะครับ สวัสดีครับ ปิดตู้ อุ้ย เรียบร้อย ถอดสายไฟออก เอาไปต้ม